เฮ้ยกัด โอ้ยไปไปแล้วไปแล้ว อยู่นี่ มาครับวันนี้เนี่ยตากล้องนะครับสุดหล่อของเรา อยู่ดินี่ไงใหญ่ด้วย นี่ไงอยู่อยู่มามามาดิ นี่ไงอยู่ โอ้ยยังใหญ่สองตัวเลยอ่ะ นี่ไงอยู่ มีไซส์ด้วยโปรยุทธ์แห่งคลองบางบัวนะครับนี่ โอ้โห น้องภูเขาครับ โคตรตึง เย้นั่นท่ายากซะด้วย <laughs> โอ้เฉียว โหกลัวเข้าหน้าผมเหมือนกันนะเนี่ย นี่โอ้โห สุดยอด พอดีมาเจอ พ่อค้าขายชาเย็น เดี๋ยวขออุดหนุนพ่อค้าสักหน่อยนะครับพอดีเขา ขอช่องแล้วกดติดตามผมนะครับ
ฮะ
ไหน
มัน
นี่ครับเหลือ
มันไปรับ
เหลืออะไรบ้าง
เหลือชาเขียวกับชาไทย
เหรอ
เอ้า
อ้าว
ไปรับรถ
หมดแล้ว
เหลือเหลือชาเขียว
อ้าวชาเขียวชาเขียวก็ได้
ครับ
มามา
ใส่แก้วใช่ไหมครับ
ใส่ใส่ขวดก็ได้เอาขวดอย่างนี้ดีกว่า
ขวดขวดละยี่สิบครับ
อ่าอ่า
ได้ปลาหรือยังครับพี่
ผมอยู่ไหน
ยังเลย เมื่อกี้ลงลงไปตีแล้วไม่มีเงียบกิ๊บ
ตรงนู้นไง
มุมเนี้ยพี่ผมเห็นเมื่อวานขึ้นอยู่
เหรอ
มุมมุมเนี้ยมุม
อ๋อปลาเหรอขึ้นอ่ะ
เคยได้ปลาช่อนตรง
อ๋อ
ปลาช่อนปลาช่อนนี่
นู้นอ่ะ
เออจำได้นี่ออกคลิปพี่อยู่
ผมออกไปแล้ว
เฮ้ย
เออนี่ออกแล้วแก๊งนี้ออกหมดแล้ว
สองปีกว่าแล้ว คนดังด้วยเนี่ยปีสองปีแล้วตั้งแต่มหนึ่ง
เออ ใช่
หมดแล้ว
สแกนจ่ายได้ป่ะ
ได้ครับ
โอเคอ่ะ โอเคขายหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วพี่
โอ้สุดยอดยังหมานหมานโอ้สุดยอดสุดยอด
ผมเคยเห็นพี่ตกบ่อยมากเลย
ทำมาหากิน
ผมจะทักพี่หลายรอบแล้วว่า
เออ
พี่ช่องไหนผมจะไปติดตามมาผมชอบดูตกปลา
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโปรโมทก่อนชื่อชื่อชาอะไร
อาติชาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโลโก้อยู่โลโก้นี่ทำเองเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
อาติชานะครับก็ใครแล้วแวะมาหมายตรงนี้เรียกว่าอะไรนะ คลองลาดพร้าว
วังหินครับ
คลองลาดพร้าววังหินนะครับนี่มา มาแวะ
นั่งในเสนา
มาแวะถ้าใครกระหายน้ำนะครับนี่มาแวะซื้อชาที่พ่อค้าสุดหล่อได้นะครับ ฮะ
ครับ
ผมว่าผมเหมาแล้วเนี่ย
เหมาคนท้าย
เหมาเหมาคนสุดท้าย
ไอ้แองหน่อยแองหน่อย เด็ก
<laughs> เออ โอเคสวัสดีครับผมเจมส์ Pro Fishing Street นะครับวันนี้ผมอยู่ที่คลองลาดพร้าวนะฮะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วจะห้าโมงแล้ววันนี้ออกมาโคตรเย็นเลย อ่ะ เวลาก็น้อยนะครับแต่ก็ ก็จะออกมาอยู่ ถ้ายังแสงไม่หมดนะฮะมา อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ รอกก็จะเป็นนี่เลยครับ Daiwa Steez Air ที ดับเบิลยู รอบเก้าปีสองพันยี่สิบนะครับจับคู่กับคัน Daiwa Rebellion weight แปดขีดสิบหกนะครับยาวหกฟุตสิบนะครับสองท่อนต่อกลางนะฮะ เหยื่อที่ใช้นะครับนี่นะครับ หรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซน สีแซลมอนครับอันนี้เป็นยาง ที พี อี นะครับ นี่เข้า rig แบบ Super Texas Rig นะฮะตะกั่วทังสเตน สามจุดห้ากรัมนะครับ สายช็อค สามสิบปอนด์นะครับ พี อี สอง ถักแปด ไปเดี๋ยวลุยกัน มาผมเข้าขอเข้าไปตรงนี้หน่อย เนี่ยมันจะมี เนี่ยมีร่องอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับอุ้ย เข้ายากว่ะตีเข้ายากนะครับต้อง โอ้โห ต้อง flipping เข้าไป พุ่งพุ่ง สวย เฮ้ยกัดเลยกัดเลยกัดเลยโอ้โห กัดแล้วลากเข้า แหม ตรงนี้ก็จะมีเขาเลี้ยงไก่ไว้นะผม ขออนุญาตเอาเข้ามานะครับ กัดนะครับตรงตอไม้นั่นนะกัดแล้วก็ลากไปเลยนะ มา หมายใน Urban Street ครับต้องลุยๆนิดนึง เมื่อกี้เรือแล่นผ่าน ดูดิน้ำ ขุ่นเลย ลองตีใกล้ๆดู flipping ไป เอาพี่สวัสดีครับ เพิ่งออกมาครับยังไม่ได้เลย เออ
ตีมาเนี่ยเบ็ดได้ตัวเดียวเนี่ยตั้งแต่เลาะคลองมายันนู่น
เหรอ
ตัวเลย
ครับตัวน้อยตัวเข้าน้อยต้องรอฝนตกอีกหนักๆสักหน่อย
จริงนะมันอย่างเงี้ยน่าตัวน่าจะเยอะนะ
เออใต้บ้านนะพี่ผมตีก็มีตัวเลื่อยอ่ะ
จอดรถก็เดินลงมาได้เลยเนี่ยเดินลงมาตีได้อย่างนี้เลย
อ๋อครับ
ตามช่องตามช่องช่องไหนก็เปิด
<laughs> น้ำมันลงนะพี่
น้ำลงแล้วมันกบ เลาะข้างตลิ่งหมด
ใช่
เป็นแนวเดียวกันหมด
ครับพี่ต้องรอฝนอีกหน่อย
ครับเดี๋ยวไม่มีตัว
<laughs> ครับ
ตีมาไม่กัดเลยกัดตัวเดียว
อ๋อครับพี่
ใหญ่เลยครับ
ได้ได้เดี๋ยวก็เจอพี่หมานๆครับ ครับผม เฮ้ยหมายนี้ขี้ใครน้ำน้อยนี่ผมเข้าหมายสะดวกกว่าเดิมนะเพราะว่า ไม่มี ไม่มีกล้องตั้งนะครับมันก็เข้าหมายสะดวก ลองดู เฮ้ยกัด โอ้ยไปไปแล้วไปแล้ว อยู่ นี่ นี่ อยู่ นี่ นี่ มาเลยมาเลยเชื่อโอ้ยไซส์ดีมาเลยเชื่อ โอ้ยไซส์ดี หมายเดียวโดนเลยนะครับโอ้โหหมายนี้สุดยอด ไซส์ดีด้วย นี่มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองลาดพร้าวนะครับ ตอนตัวนี้กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซน ยาง พี วี ซี นะครับสีขาวเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับตัวนี้ประมาณสัก สามโลนะเอ้ยไม่ใช่ดิสามขีด <laughs> สามโลมันก็ใหญ่ไป อันนี้ต้องขอขอบคุณตากล้องที่มาถ่ายให้ด้วยครับวันนี้ผมไม่ได้เอากล้องตั้งมานะครับเป็นน้องสุดหล่อจากโรงเรียน อะไรนะ
เสนาครับ
ครับวันนี้เนี่ยตากล้องนะครับสุดหล่อของเรา เย้ เป็นคนปล่อยปลาให้นะครับอ่ะสามสองหนึ่งปล่อยเลย เขย่าเขย่าหน่อย โอเค นี่หล่อๆกันไปเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ เนี่ยหางมัน โอ้โห แหว่งเลย ไอ้ป๊อกนี่ตัวทำลายเหยื่อเลย แต่ไม่เป็นไรผมเตรียมมาค่อนข้างจะ เหลือๆให้มันเหลือดีกว่าขาดนะครับ นี่ วันนี้สีขาวหมาน ว่าจะเอาสีขาว สีขาวหมดแล้ว เอายังมีอยู่ มา ใช้เป็นสไปซ์ นี่ใช้เป็นสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนสีขาวนะครับ มีเกล็ดสีน้ำเงินด้วย มามานี่ลองดู ลองตีไปอย่างนี้นะครับ โอ้โห สายมันเก่าแล้ว ฟู่บ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัดระเบียบก่อน ใช้สไปซ์ เจ็ดจุดห้า ยาง ที พี อี นะครับสีเหลือง โอ้ เดี๋ยวนะ อีกแล้ว ตีไปก็แก้ไปนะ กะว่าให้มันหมดสปูนไปเลย เอามา ตีย้อยๆไป ไม่น่ามีตัว เดี๋ยวลองฝั่งนี้บ้าง
ฝั่งนี้น่าจะมีเมื่อวานตัวอยู่
อ๋อเหรอ ครับ
เมื่อวานไล่กัด
ปิปปิ้งไหม เราตะลิงมา ยังไม่โดนนะครับ วันนี้น้ำมันไม่ค่อยไหลแล้วก็น้ำ ระดับน้ำลงไปต่ำนะครับ ตีไกลขึ้นมาหน่อย เฮ้ยดีไงเฮ้ยกัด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 
ตัวใหญ่นะนะ
อยู่อยู่อยู่ อยู่ดินี่ไงใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยอยู่อยู่อยู่ อยู่ดิ นี่ไงใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย อือหือ นี่โดด นี่โดดด้วย อือโดดสองรอบเลย โอ้ยแรงมาก อือโดดสองรอบเลย โอ้ยแรงแม่งเยอะว่ะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด นี่มันติดแน่นอยู่วะน่าจะติดแน่นอยู่นะครับ โอ้โห ขึ้นมาเลยเชื่อ ขึ้นมาเลยเชื่อ เฮ้ยมีไซส์มีไซส์อยู่
มันมันมีสองสองตัวนะ
นี่ เหรอ
ใช่
โอ้โหมีไซส์เลยครับ
มีสองตัว
โห วัตถุทะลุกะโหลกตรงกลางเลยนะมาแล้วครับเพื่อนๆปลาช่อนคลองลาดพร้าวนะครับโอ้โหไซส์สวยเลย อันนี้ผมว่าน้ำหนักประมาณสัก สี่ห้าขีดได้นะครับไซส์สวยเลยกัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนยาง ที พี อี นะครับเป็นยางที่เหนียวนุ่ม ถึกทนนานครับนี่ยืดให้ดู โอ้โหนี่วัดเข้ากลางกะโหลกเลยนะครับ อยู่เลยครับไม่ต้องไปไหนเลยในวันที่หาตัวยากนะครับก็ยังหาเจออยู่นะครับเพราะว่าคลองใหญ่ก็ปลาใหญ่นะครับ โคตรตึงไปลูกโอ้โหไซส์ดีนะครับ ตรงนี้ มีสี่ห้าขีดได้ตัวเนี้ย โอเคยังไงก็ขอบคุณที่มานะ เจอกันใหม่ไซส์สองโลไปเลย บาย มา คลองบางบัวนะครับตรง ใกล้ๆกับโรงเรียนศรีปทุมเอ้ยใกล้ๆกับมหาลัยศรีปทุมนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแล้ว เอ้ย เผื่อโดนครับ ตรงนั้นน่าลงไป มันเป็นแอ่งเข้าไปข้างในนะครับ กัดหน่อยจะมืดแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว ใส่แคสไป เฮ้ยกัด อยู่ด้วยนี่ไงอยู่อยู่มามามาดิ โอ้โห มา มา มาดิ โอ้โหใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ มีไซส์เลย มาเลยเชื่อ มาเลยเชื่อ โอ้โห มีไซส์ โดนจนได้นี่มาแล้วครับปลาช่อนคลองบางบัวครับไซส์ดีเลย ไซส์พอๆกับ ที่ลาดพร้าวเลยนะครับที่ผมได้เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่กัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับเป็นยาง ที พี อี นะครับเป็นยางเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็ทนทานมากๆนะนี่ผมผมว่าเนี่ย เท่าที่ผมใช้มานะ ผมว่าสิบตัวก็ยังใช้ได้อยู่นะถ้ามันยังไม่กัดแบบหางขาดไปนะครับโอ้ย นี่คลองใหญ่นะครับ ปลาก็ประมาณไซส์เนี้ย ตึงๆไปเลยครับ คลองใหญ่ก็ปลาใหญ่นะครับโคตรตึงโอเคขอบคุณที่มาเจอกันใหม่ไซส์สองโลไป มา ขอลองอีกที เมื่อกี้ดันน้ำมาแล้วกัดนะครับ ตัวนี้จะมาหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ลองตื้อๆดูนะครับ เฮ้ยกัดเลยกัดเลย อยู่ไหมเนี่ย นี่ไงอยู่ อืม นี่ไงอยู่ อืม อืม โหไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็มีไซส์ ใช้ได้ มีไซส์ ใช้ได้ อืม หาจนได้ <laughs> นี่ ไซส์สวยนะครับ ปลาช่อนสองสามขีดนี่มาแล้วครับ ปลาช่อนคลองบางบัวนะครับกว่าจะหาเจอนะครับโอ้โหแต้มนี้มาเกือบเย็นหกโมงครึ่งได้เลยนะครับกัดหันษาสไป เจ็ดจุดห้า เซนนะครับเข้า rig แบบ Super Texas Rig นะครับอันนี้เป็น ยาง พี วี ซี นะครับสีแซลมอนสวยสดงดงามมากนะครับตัวนี้ โอ้ปลาไซส์ก็ใช้ได้นะครับประมาณสักสองขีดนะครับเป็นไซส์ปลาเค็มนะครับแสงยังไม่หมดนะฮะยังพอมีเวลาอยู่นะครับไปตามหาตัวต่อไปกัน นี่ปลาช่อนคลองบางบัวไซส์สวยนะครับ เจอกันใหม่ ไซส์สองโลขอบคุณที่มา ไหน นี่ยุทธ
นี่ครับ
ภูเขานะครับน้องภูเขาบอกว่าพี่ยุทธ
นี่ครับหันษาตะไปเนี่ย
หันษาสไปด้วยนี่ไหนขอดูปลาหน่อย ไซส์โลเลยเหรอพี่ โอ้โหยังใหญ่สองตัวเลยอะ ยังใหญ่
ได้สะพานไม้มาตัวหนึ่งแล้วได้ตรงไหนตัวหนึ่ง
โอ้โห
ใช้หันษาเนี่ย
ใช้หันษาด้วยสไปซ์นี่นะครับสไปซ์เจ็ดหกจุดห้า
ใช่ครับ
สุดยอดพี่ โอ้หล่อเลย
ไม่งั้นได้สามตัวอีกตัวหนึ่งตัวเล็กปล่อยไป
<laughs> อ๋อครับ
ก็เลยเอาแค่สองตัวใหญ่
เอออุ้ยไซส์นี้หล่อเลยนะพี่ สุดยอด
เนี่ยหันษา
สุดยอด
เหนียวจริง
อ่า เหนียวจริง
ขนาดนี่ผมใช้โอ้โหจนหัวแตกนะ
<laughs> อ่าอันนี้ยาง พี วี ซี ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ผมใช้จนหัวแตกนะ ยังใช้ได้อยู่เลยยังเหนียว
ขนาด ขนาดหัวแตกยังได้ปลา
ยังได้ปลายังเหนียวอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอด อ่า
ใช้จนหัวแตกเนี่ย
สุดยอดคุ้มค่า
ใช่
จัดไปครับเพื่อน
ยางดีมากเลย
ๆ <laughs> ยางดีมากด้วยโอเค
อย่างนี้ยกนิ้วให้เลยของ
ยกนิ้วให้ด้วย <laughs> อย่ายกนิ้วผิดนะพี่นะ
ไม่ไม่จริงครับ
<laughs> ยกนิ้วโป้งนะพี่นะ
นิ้วโป้ง
โอเคครับพี่จัดไปครับ ของบางบัวนะครับอีกฝั่งละ อืม น้ำมันค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยมากเลยด้วยซ้ำ น้อยเกินไป เฮ้ยกัด นี่ไงอยู่ อือหือมีไซส์ด้วยนี่ไงอยู่ อือหือมีไซส์ด้วยมีไซส์ด้วยไม่ต้องส่งนานขึ้นมาเชื่อ โอ้ขึ้นมาเชื่อ โอ้โห โดนว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มาเกือบจะหกโมงแล้ว หกโมง ยี่สิบนะครับไซส์ดีซะด้วย มาแล้วครับปลาช่อนคลองบางบัวนะครับตัวนี้ประมาณ สามขีดสี่ขีดได้เลยนะครับไซส์ดีแล้วเนี่ยนี่ครับกัดหรรษาสไปซ์ เจ็ดจุดห้า เซน ยาง ที พี อี นะครับเป็นยางที่ เหนียวนุ่มถึกทนแบบที่ผม บอกไว้เลยนะครับ ตีไปนี่ไม่กี่ไม้โดนเลยนะครับตอนแรกอะไปอยู่ฝั่งโน้นอะ ตีไปนี่โอ้โหเหงาเลยครับพอมาฝั่งนี้ รู้สึกว่าโอเคกว่าฝั่งโน้นนะครับขี้ไคลน้ำก็น้อยกว่านะครับจัดไปแสงสุดท้ายนะครับ อีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ อือหือดิ้น ดิ้น skipper หลุดเลย ไปเจอกันใหม่ไซส์สองโลขอบคุณที่มา หุย โอ้โหไซส์ใหญ่ โอ้โห สุดยอดพี่ยุทธโปรยุทธแห่งคลองบางบัวนะครับนี่ โอ้โห ไซส์ใหญ่เลย
ตัวที่สี่ของวันนี้ของหันซาสไปหกจุดห้าเซน
<laughs> โอเค สุดยอดพี่ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวนี้ผมว่าห้า ห้าขีดขึ้นห้าหกขีดอะ
ได้ครับมีประมาณหกขีดได้
โหสวยงามครับสไปซ์ พี วี ซี สีส้มนะครับโหสุดยอดโปรยุทธ <laughs> คลองบางบัว
หกจุดห้าเซน
<laughs> จัดไปโอ้โห น้องภูเขาครับ หายไปแป๊บนึงบอกผมเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะหายไปแป๊บนึงมาแล้วครับกับปลาช่อนไซส์ประมาณ หนึ่งโล <laughs> อีกเก้าอีกอีกเก้าขีดหนึ่งโล <laughs> ใช้ใช้เหยื่ออะไรใช้เหยื่ออะไร
สไปซ์หกจุดห้า
โอ้โหสไปซ์หกจุดห้านะครับอันนี้ เข้าคอไปแล้วโอ้โหปลดได้ปะเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยปลด สุดยอด โปร โปรคลองบางบัวนะครับโปรภูเขาอ่ะเดี๋ยวนะฮะน้องภูนะครับ ปล่อยปลาไปนะครับเพราะว่าตัวมันยังเล็กอยู่ ปล่อยไปให้มันเป็นไซส์สองโลแล้วค่อยมาเจอกันใหม่นะ ไปรอรอ สุดยอด เดี๋ยวให้พี่ยุทธ
ครับ
<laughs> ให้พี่ยุทธไปลองใช้นะครับ Super Texas Rig ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า กับ หกจุดห้า นะพี่
ครับผม
ครับ ขอให้ได้ไปเยอะพี่หมานๆ
ครับผม
ครับสวัสดีครับไปแล้วครับวันนี้ผมกลับบ้านก่อนแล้วครับ ตอนนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว แสงจะหมดแล้ว ก็ฝากเหยื่อยางจากค่ายหรรษาด้วยนะครับ มีหลายรุ่นหลายแบบ มีทั้งเหยื่อผิวน้ำใต้น้ำนะครับ เข้าไปเลือกดูได้เลยครับ มีสีสันนี่เยอะมากๆนะครับ ฝากช่อง Pro Fishing Street ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ